กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่อง อาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับอ่ะอาจารย์จะมาให้แนวทางฮานอยแล้วก็ลาววันนี้เป็นไงฮานอยอาจารย์เข้าเกือบทุกวันเป็นไง เพราะว่าเมื่อวานก็เข้าอีกแล้วนะครับวันก่อนก็เข้า13เมื่อวานนี้เข้า84เข้า84แล้วก็แบบเน้นมากเลยนะครับเข้าเกือบทุกวันเลยเป็นไงใครตามอยู่บ้าง มียอดคอมเมนต์19คอมเมนต์นะครับไม่รู้ว่าถูกกันไหมนะครับแต่ยอดดู 8,000 อยู่นะครับเมื่อวานเนี่ยเข้าอีกแล้วเป็นวันที่11แล้วนะ11วันติดวันนี้ถ้าเข้าอีกก็จะเป็นวันที่12ลาวงวดก่อนไม่เข้าเดี๋ยวแก้มือให้ วันนี้แก้มือให้แล้วก็ฮานอยเข้า13เมื่อวานเข้า84โอ้เข้าเกือบทุกวันครับช่วงนี้ปังมาก3ฮานอยปังมากจริงอ่ะเอาปากกากระดาษขึ้นมาเนี่ยกดแชร์อาจารย์ก่อนอาจารย์จะดูใครไม่แชร์เนี่ยมันจะโดนแบนนะครับเพราะว่าไม่เคยแชร์เลยนะ อ่ะ โอ้โหเมื่อคืนแพ็คตะกรุดปูเวทถึงตี 4ครับเนี่ยบารมีท้าวเวทแรงมากนะครับต้องโชว์อันสวยๆนี่ บารมีท้าวเวทนะครับแรงมากจริงๆนะครับ499ได้เข้าห้อง VIP นะครับสาธุครับ อ่ะ กดแชร์นะทีนี้เอาปากกากระดาษขึ้นมาเลยวันนี้อาจารย์มาช้านิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันเลย อ่ะ ฮานอยวันนี้เด่น4ฟัน4รูด4ครับ42 44 48 45 43 47ฟังอีกครั้ง42 44 48 45 43 47นะครับ3ตัวมี428 425 423ฟังอีกครั้ง428 425 423อย่าลืมตัด28 25 23เล่นด้วยเม็ดเดียว4224มั่นใจลากได้ลากลูดได้ลูดลูด4รวยสำหรับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ออกจันทร์พุธศุกร์ ลาวพัฒนาเด่น3ฟัน3รูด3แก้มือล้านเปอร์เซ็นต์30 37 70 38 34 32ฟังอีกครั้ง30 37 70 38 34แล้วก็32 3ตัวมี307 308 304ฟังอีกครั้ง307 308 304นะครับอย่าลืมตัด07 08 04เล่นด้วยเม็ดเดียวขอ2เม็ด30กับ37วันนี้เฮงๆรวยๆทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครบูชาตะกรุดบุเวศได้เข้าห้อง VIP เดี๋ยวแถมทุ่มให้ด้วยสวัสดีนะครับ